ทนได้ล้านเปอร์เซ็นต์คุ้มมากมากคลิปนี้ทุกคนก็จะได้รู้ สี่ อย่างหลักๆค่ะ คือ หนึ่ง นักวาดคนไหนที่เหมาะกับตัว iPad รุ่นเล็ก หรือใครเหมาะกับ iPad รุ่นใหญ่ก็เป็น iPad Pro นะจ๊ะ สาม เนยก็จะมาบอกรีวิวการใช้งานตัวเล็กในฐานะนักวาดมาตลอดเกือบๆหนึ่งปี และ สี่ ก็คือแหล่งซื้อราคาดีพร้อมส่วนลดพิเศษจ้ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนได้รับความรู้ แล้วก็ความรู้สึกดีๆจากการโดนป้ายยาไปนะจ๊ะ
Disclaimer เล็กน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นความรู้ให้ iPad รุ่นปัจจุบันได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าเนยจะใช้ iPad Gen เจ็ด แล้วก็ iPad Pro สองพันสิบแปด สาธิตก็ตาม เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงภาพรวมของการวาดภาพบนเครื่องโมเดลที่ถูก แล้วก็โมเดลที่แพงกว่าเท่านั้นค่ะ และ สอง คือเนยรีวิวตามที่ใช้ในอาชีพจริงๆ แต่เนยไม่ได้เป็นมือโปรใดๆนะคะ ดังนั้นถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ยินดีปรับปรุงแก้ไข พิมพ์แจ้งมาที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
งั้นก็มาเริ่มกันเลย
ซึ่งขอเกริ่นโมเดล iPad คร่าวๆ ตอนนี้เนี่ยมี สี่ อันค่ะ ไล่จากราคาสเปคสูงที่สุดไปต่ำสุดนั่นก็คือ iPad Pro iPad Air iPad ธรรมดา แล้วก็ iPad mini ค่ะ
มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เนาะ เนยเนี่ยในฐานะนักวาดนะ ก็รู้สึกว่ามันมี สี่ อย่างค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่เหมาะกับตัวนี้ อย่างแรกเลยก็คือ หนึ่ง เป็นคนที่ไม่ใช้คอมค่ะ แล้วอยากจะได้ iPad ตัวเดียวเนี่ยสำหรับทำทุกอย่างเลยทั้งวาดตัดต่อหนังสือทำงานอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกค่ะ อย่างเช่น เวลาที่เนยอยากจะพิมพ์สคริปต์ลงบน Google Doc อย่างเงี้ย เอาจริงๆ คือเนยคิดว่าใช้บนคอมอ่ะมันค่อนข้างเสถียรมากกว่าค่ะ พวกโปรแกรมต่างๆเนาะ หรือว่าถ้าอยากจะตัดต่อใช่ไหม อันนี้ก็จะหน้าจอค่อนข้างเล็กนิดนึง ก็จะมีความแบบว่าต้องขยายขยายซูมซูมก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เนาะ คือมันก็ทำได้แหละ อาจจะต้องใช้ความจุที่ค่อนข้างสูงหน่อย อย่างของเนยตัวนี้ก็เป็น Gen เจ็ด ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ก็ใช้ได้ดีเลยสำหรับการทำพวก Procreate อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยมันจะค่อนข้างยากแล้ว เพราะว่าเนยเป็นคนที่เซฟพวกภาพแล้วก็วิดีโอเยอะสำหรับการเอามาลงในโซเชียลมีเดียค่ะ ส่วนตัวเนยยังไม่เคยลองใช้ ibis Paint นะ แต่ว่าถ้าหากใครอยากจะให้เนยมาช่วยในเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
และต่อที่ข้อ สอง โมเดลรุ่นเล็กสุดอันเนี้ยไม่เหมาะกับคนที่ต้องการใช้ layer วาดภาพเยอะๆค่ะ เพราะว่ายิ่งรุ่นเล็กเท่าไหร่เนี่ยมันจะไปจำกัดไม่ให้จำนวน layer มันเยอะเกินไปค่ะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นตัวเล็กสุดเนี่ยมันจะได้ layer สูงสุดสักเท่าไหร่กันเชียว คำตอบคือมันขึ้นอยู่กับสองอย่างค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณทำหน้ากระดาษให้มันใหญ่มากๆ หรือว่าตั้งค่าความละเอียดไอตัว ดี พี ไอ ตัวเนี้ยให้มันสูงๆเข้าไว้สองตัวนี้ยิ่งมากเท่าไหร่ไฟล์ก็หนักมากขึ้น ดังนั้นไอตัว layer ที่สามารถทำได้ในแอป Procreate เนี่ยมันก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ ถ้าถามว่ามีวิธีแก้ไหม เราก็มีให้ สาม วิธีนะคะ แต่ว่าสองข้อแรกอาจจะต้องพกตั้งหน่อยนิดนึง ข้อแรกก็คือเปโมเดลที่ใหม่ขึ้นแรงขึ้นนะคะ เช่นเปลี่ยนจาก iPad เป็น iPad Air หรือว่า iPad Pro ค่ะ เพราะว่า layer เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ RAM แล้วไอตัว RAM เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นตามความแพงของโมเดลนั่นเองค่ะ และ สอง คือก็ควรจะอัปเดต Procreate ให้เป็นเวอร์ชัน ห้า จุดศูนย์ห้า นะ เพราะว่าอ้างอิงจากคุณ Ghost Paper แล้วก็ Rebecca Mills ในคลิปนี้เขาบอกว่าไอตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดตัวนี้สามารถสร้าง layer ได้มากกว่า Procreate รุ่นอื่นๆด้วยค่ะ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ Procreate รุ่นนี้เนี่ยติดตั้งได้กับพวก iPad รุ่นใหม่ล่าสุดเท่านั้นจ้าอ่ะฮะ ดังนั้นน้อง Gen เจ็ด ลงไปหรือว่าน้อง iPad สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งเก้า นี่ก็ตกรอบนะจ๊ะ และข้อ สาม เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ เราก็แค่ duplicate layer นะคะ เวลาร่างตัดเส้นแล้วก็ลงสี เพียงเท่านี้เราก็จะเก็บ layer เก่าๆไว้ได้ แม้ว่าเราจะมี layer limit ค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะกินพื้นที่ของ iPad นะคะ ดังนั้นเนยก็จะเชียร์เหมือนเดิม คือถ้าอยากจะได้ iPad ก็ควรจะมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขึ้นไปนะคะ
ดังนั้นถ้าหากใครอยากจะทำเว็บตูนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่วาดรูปใช้ layer เยอะมากๆเนี่ย ก็อาจจะแนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นรุ่นตัวใหญ่กว่าตัวนี้ สามก็คือไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบหน้าจอเล็กค่ะ คือตัวนี้มันค่อนข้างเล็กเนาะ แล้วก็ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว ถ้าสมมติเป็นรุ่น Pro รุ่น Air อะไรเงี้ย ขนาดมันกว้างกว่า เวลาวาดก็จะถนัดกว่าค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะ ตอนแรกๆเนยใช้เนยก็รู้สึกว่าเออ มันก็ไม่ได้เล็กอะไรมาก แต่คือพอไปลองใช้ไอ้รุ่นตัวใหญ่รู้สึกว่าแบบนี่มันสวรรค์ ถนัดมือมากเลยกิ๊บมันสบายตาเอาง่ายๆเนาะเออแล้วตัวใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับว่าพกพาลำบาก เพราะปกติจริงๆอะเนยพกทั้งคอมแล้วก็ทั้งตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนยก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าจะให้ไอตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง คือเนยเป็นพวกแบกของพรุงพรัง และสุดท้ายคือตัวนี้ไม่เหมาะเลยกับคนที่ขี้ลืมค่ะ นี่ เพราะอะไร เพราะว่าตัว Apple Pencil Gen หนึ่งเนี่ยมันจะต้องชาร์จตลอดเวลาเนาะ ก็จะมีหัวตรงนี้อยู่ ซึ่งเวลาชาร์จเราก็เอาไอตัวเล็กตัวเนี้ยเราก็เสียบแล้วก็ไปชาร์จกับที่ชาร์จเหมือนชาร์จ iPhone แล้วมันจะต้องชาร์จแบบพอแบตใกล้หมดก็ต้องชาร์จต่อ ถ้าสมมุติว่าวันไหนลืมชาร์จเนี่ยก็จะต้องหยุดทำงานไปสักพักหนึ่ง <laughs> แล้วค่อยกลับมาทำงานตรงนี้ใหม่ เพราะว่าอีตัวเนี้ยมันชาร์จไปด้วยแล้วก็วาดไปด้วยไม่ได้นะคะ ถ้าหากใครที่ลืมแบบลืมชาร์จบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ flow ของงานมันเสียก็ได้ค่ะ ก็จะขี้เกียจวาดเลย นะ แต่ส่วนตัวเนยก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหามากนะคะ เพราะว่าราคาตัวนี้มันก็ดีดีแล้วก็คุ้มนะจ๊ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ถึงกับลำบากอะไรมาก เอาง่ายๆเลยคือถ้าหากคุณเริ่มมาจากการใช้ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่าโหมันเป็นปัญหาระดับโลกอะไรมากมายนะจ๊ะ แต่ถ้าหากคุณได้ไปลิ้มรสสัมผัสไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มเกิดความโลภค่ะ ดูมาถึงตรงนี้ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่ชอบกด unlike ได้เลยนะเนยจะได้รู้ว่าควรจะปรับปรุงคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วต่อมาใครล่ะที่ไม่เหมาะกับตัว iPad Pro คำตอบนะคะก็คือคนที่เอาไว้ใช้แบบแค่ไปเรียนอย่างเดียว วาดรูปนิดๆหน่อยๆ หรือว่าใช้ดู Netflix ดู YouTube นะจ๊ะ คือตัวเล็กใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะ คือจริงๆตัวเครื่องมันค่อนข้างแรงอยู่นะ คือแบบสามารถตัดต่อทำอะไรหลายๆอย่างในนี้ได้เลย ดังนั้นมันจะค่อนข้างน่าเสียดายค่ะ ถ้าหากว่าคุณใช้แค่แบบประมาณนั้นนะเนาะ และสองนะคะแบบสำหรับคนที่เหมือนยังไม่เคยมี iPad มาก่อนเลยแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเอาไปใช้ทำงานแบบสร้างรายได้หรือเปล่า ถ้าหากคุณคิดว่าเอ้ยยังไม่มั่นใจเลยอะเหมือนแค่รู้สึกว่าอยากได้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เนยก็มองว่าจริงๆถ้าคุณยังไม่มั่นใจไปลองใช้ตัวเล็กก่อนก็ได้ เพราะว่าอย่างเนยอะตอนแรกเนยไม่มั่นใจ คือขนาดเนยทำอาชีพนี้เป็นแบบคนที่วาดรูปเป็นอาชีพอะเนยยังไม่มั่นใจเลยว่าฉันต้องใช้ iPad Pro เลยเหรอ เพราะว่าเนยมีตัวคอมตัวใหญ่อยู่แล้ว ซึ่งตัวนั้นมันแบบตัดต่อได้ทำอะไรหลายอย่างได้ไง เนยก็เลยอ่ะงั้นลองซื้อเป็นตัวเล็กก็แล้วกัน ถ้าคิดว่าไม่ work ก็เดี๋ยวค่อยเก็บเป็นตัวใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากใครมีกระตังนะจ๊ะ อยากจะได้ Pro ไปเลยก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ลองเอาคำแนะนำของเนยเนี่ยไปพิจารณาดูนะคะ แต่ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การใช้งานหนึ่งปีตัวนี้ของเนยเนี่ยแต่ก็จะมากระซิบให้ฟังว่าถ้าหากใครอยากจะได้ iPad นะจ๊ะ เนยมีส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่ลงเรียนคอร์สต่างๆของเนยตามนี้เลยนะ ซึ่งในเดือนหน้าเนี่ยเนยก็จะมีเป็นคอร์สวาดรูปหน้าบน iPad ด้วย ดังนั้นถ้าหากใครอยากจะลงเรียนคอร์สทีเดียวแล้วก็แถมได้ส่วนลด iPad ด้วยเนี่ย ก็สามารถติดต่อแอดมินที่ LINE ที่ขึ้นภาพได้เลย แต่ยังไม่หมด ถ้าหากใครหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆคนไหน อยากจะได้ iPad แล้วก็ Apple Pencil ด้วยเนี่ย ก็สามารถไปซื้อกันได้ที่ U Store by SPVi นะจ๊ะ
แถมถ้าคุณเป็นนักศึกษาเขามีราคาพิเศษให้ด้วยนะ รายละเอียดทั้ง ยี่สิบ สาขาเนี่ยอยู่ที่ใต้คำอธิบายเลย
ถ้าหากซื้อ Apple Pencil แล้วก็ตัว iPad เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราอยากจะได้เคสกับฟิล์มของ iPad ด้วย ทาง U Store by SPVi ก็มีส่วนลดให้ทุกคนนะจ๊ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถแคป CODE ได้ตามภาพที่ขึ้นนี้เลย ซื้อได้ทางออฟไลน์ที่ U Store ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศ รวมถึงเพจ U Store by SPVi ที่จะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ต่อมาประสบการณ์การใช้งานในฐานะนักวาดเกือบๆหนึ่งปีของเนยเนาะ ถ้าตอบสั้นๆคือคุ้มมากๆ คือถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเอาอันไหนแล้วงบแบบไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งไอตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ย ถึงแม้ว่าเนยจะมีภาพแล้วก็วิดีโอในนี้เยอะมากๆนะคะ มันก็ยังสามารถทนได้ ถามว่ามีแหลกไหม คือถ้าเทียบกับ พี ซี นะจ๊ะ ที่เมื่อก่อนเนยใช้ พี ซี กับเมาส์ปากกาเนี่ย ถือว่าดีมากกว่าประมาณ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อาจจะมีแบบดับบ้างนะ ถ้าหากว่าวาดภาพที่แบบใหญ่มากๆ อย่างเช่นตัวเว็บตูนที่เหมือนกับเนยจะทำภาพให้มันยาวสุดๆเลยใช่ปะ แล้วรายละเอียดข้างในมันก็เยอะสามารถไปดูคลิปเกี่ยวกับการทำเว็บตูนบน iPad นะจ๊ะ ที่เพิ่งลงไปที่การ์ดด้านบนได้เลย ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อเสียเล็กน้อย เพราะฉะนั้นในอนาคตเนยก็อาจจะอัปเกรดเป็นโปรเนาะ ถ้าหากว่าอัปเกรดเมื่อไหร่เดี๋ยวไว้จะมารีวิวแบบนี้ให้ ฟังอีกรอบนึงถ้าหากชอบนะจ๊ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมสำหรับคลิปในช่องเนยเนาะไว้เดี๋ยวเนยจะทำ challenge เกี่ยวกับการวาดตัวละครญี่ปุ่นให้ออกมาเป็นสไตล์ semi realistic หรือว่าแนวเกาหลีมากขึ้น ถ้าอยากจะให้วาดตัวละครตัวไหนเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ LINE at CTclockwises ที่ขึ้นภาพเลยนะ แล้วเดี๋ยวเนยจะสุ่มมาดูว่าเอ้ยเอาของคนไหนดี ก็รอลุ้นว่าตัวละครโปรดของใครจะได้เอามาออก ระหว่างรอก็ดูคลิป playlist ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะวันนี้ก็ bye.